เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรอะปืนใหม่หรอ อันนี้ปืนอะไรอะ กระสุนลูกซองเหรอเอ้ยเขาใช้กระสุนลูกซองเหรอ มันดีไหม มันเล่นดีไหมมันยิงไกลไหม มันเป็นลูกซองใหม่เหรอเอาเบอร์บรูบรูอีรีปาดแปดนัด คือรู้ว่าคักแท้ สวัสดีค่ะคิดถึงค่ะวันนี้ก็อยู่กับเบลลี่นะคะวันนี้นะคะเบิ้มน้องเบิ้มเจ็บคอนะคะน้องเบิ้มปวดขี้ขี้แตก แต่วันนี้เบลลี่จะมาทำหน้าที่แทนนะคะ เสี่ยวที่หนึ่งเลยตาแรกเคบอ เอา ค่อยไปโดนเส ค่อยมากเสนั่น
บอกรักเดียวหน่อยฮ่า
ค่อยสีล่องล่องสี โอ๊ย อีหยังล่ะสูตายกูตายตายตอนนี้แล้วว่าตายตอนใดดอกตั้งใจจะลงลงสีแล้วแล้วคืออะไรคือวิ่งไปตรงนั้นคืออะไรตายแน่พูดจริงๆมันได้ปืนแล้วด้วย วิอันนี้ปืนอะไรอะปืนใหม่หรอ อันนี้ปืนอะไรอะ อันนี้จัดอันดับไหม จัดอันดับ อันนี้คือปืนอะไรคะ ระยะสั้นระยะไกล เนี่ยเอ้ยทำไมมีแต่ปืนอันเนี้ย ฮะ ยังวะ วิ่งไปเลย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  เฮ้ย เป็นไรวะเขาใช้กระสุนอะไรอ่ะไม่ใช่กระสุนแดงแน่นอน กระสุนลูกซองเหรอเอ้ยเขาใช้กระสุนลูกซองเหรอ มันดีไหม มันเล่นดีไหมมันยิงไกลไหม มันเป็นลูกซองใหม่เหรอเอาเบอร์บรูเบอร์บรูด้วยนี่บรูอีรีอีรอ ไม่ได้ตัว ปาดแปดนัด คือรู้ว่าคักแท้ ถ้าเกิดมี skin ออกมาแบบ ซองนี้กับซองควงอันไหนดีกว่ากัน แต่ว่ามันยิงไม่แรงหรือเปล่า ซองควงคือมันไม่กระจายใช่ไหมซองอันนี้คือมันกระจายใช่ไหมอันนี้เดาเอา ถูกไหม เอ่อเฮาลองใส่เบิงก็ได้ไหม เดี๋ยวทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะรูปตาเมื่อกี้มันคืออะไรหรอที่มันอยู่เนี่ยเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นงงๆเด้แพทไหม นี่แม่รูปตานี่คือหยังนี่ นี่โอ้ ว้าว วู้ โอ้เวียนหัวปาดหันปาดิก็หักแตกพอดีละ อีหยังนี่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 สัว เฮ้ย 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 คือดีแท้มันมีให้เราอ่ะทำไมมันมันเป็น airdrop หรอไม่ใช่ airdrop นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันมีของด้วยอ่ะ ตื่นเต้นเดมาทั่ว map ไหมมัน map ใหม่ดอก map เก่าดิละประเทศบ่คือเก่า มีรถมีรถมามีรถมา หลีก่อนหลีก่อนแม่งบิ๊กฟูดพร้อมเห็นข่อยบ่นั่น เห็นข่อยบ่นั่น เจ็บเลย เก่งบ่ยิ่งถือกเสยแหม ยิ่งเอ ดับเบิลยู มั่วก็ถือกบานี่เอาเรียงเอาเรียงเอาเรียงแต่ว่า คักแท้เอาบ่มี scope ติ ข่อยบ่มี scope เด้นี่แหมแย่แล้วแย่จุง ของเออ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 บ่ได้ยิงข่อยดอกข่อยเออซื่อๆว้ายบักฮายิงก็บ่ถึก ว้ายยิงก็บ่ถึกบักขี้มา ซัวแท้ พี่ไม่มีปืนชาร์จนะคะพี่จะไม่ไปอยู่ใกล้มัน หันมาหันมาใส่ล่ะใส่ล่ะ อันมา มาติล่ะอันมาอันมา มาเร็วๆกูถึงร้อยหลังห้านี่ ไม่มีปืนชาร์จอะไม่อยากอยู่ใกล้เลย ทำไมมีแต่คนถือปืนอันนี้อ่ะทุกคน อันจับจับจับเดี๋ยวมันก็ถือดีเถอะวะ โอ้ red zone เฮ้ยมีคน ตาย red zone ไหมเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคนใช่คนไหม คนจริงๆด้วยตาดีบ่ข่อย เป็นเสร็จแล้ววะ โอ้ยกลัว red zone ยานว่องกับยานยาน red zone กับยาน มันยิงใคร มันยิงกับใครเมื่อกี้นู่นไงเจอแล้ว เขาวงก็เด้อ ไปกันเด้อขี่ร้อยอีหลีวะ คอยดีละขี่ร้อย รถบีบแต่ได้ยังทุกคน ว่องบีบแล้วเพื่อน เอามีคนมีคนอยู่บนป้อม ใช่ป้อมไหมอะไอตัวนั้นโดนใครยิงตายอะ ไอคนเมื่อกี้โดนใครยิงตายมันมีคนลัดไอตัวนั้นอะ ไม่ได้ลัดหรอกมันก็ยิงนั่นแหละ มันมีคนยิงนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม จึ๊บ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 เลยแล้วก็เป็นศพ เล่นเนินได้ไหมอ่ะ มีคนตามตูดเราหรือเปล่า ปึ๊บ ไหนอ่ะ มันต่างยังไงกับไอ้มือที่เราหันเองวะไอ้ลูกกระตาเดี๋ยวถามหน่อยดิ มันดีกว่ายังไงอ่ะ <laughs> ชุดเราแม่งเด่นมากเลยนะเว้ยชุดขาวอ่ะ <laughs> สามารถมองที่จอด้านขวามือได้นะคะจะเห็น iPad นะคะเวลาเล่นนะคะใช้เอ่อนิ้วชี้กับนิ้วโป้งขวานะคะส่วนข้างซ้ายเนี่ยใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียว เวลาหมุนจอแบบนี้นะคะเห็นไหมคะมองดูสิ อุ้ยกระโปรงผิวจัง เหลือสิบตัวเลยเหรอคนอยู่สะเอื้อ เอื้อยิ่งกันแล้วยิ่งกันแล้วหลีก่อนหลีก่อนเขาสิยิ่งก่อย นั่นน่าเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านยิงเราได้ไหมวะ กลัวหลังมากกว่านั่นไงกูว่าแล้วไง ถามว่าจะงัดอ่ะเถอะ กระจอก เสียดายว่าเล็งไม่โดนหัว มาเด้แอบไหมอ่ะเข้าวงเปล่า มาดีมาดีอ่าก็เข้าวงนะไอ้หนู รู้สึกไม่ค่อยดีกับทางนี้เท่าไหร่เลยว่ะความรู้สึกมันจะโดน ลอย ไม่แอบลอยหลังเขาตัวเองยังไม่เข้าวงเลยโอ้โหดูวงดิทุกคน ขอตัวหนึ่งขอเถอะ วิ สุริยะเหรอ คืออะไรอะหายเฉยไปแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะ <laughs> จะยิงอยู่แล้ว อย่าบอกว่าตรงนี้มีคนนะไม่มีปืนชาร์จนะเนี่ยหิวหิวหิวคิวหิวคิว เราจะต้องได้ที่หนึ่งแบบสมศักดิ์ศรีนะคะเราจะเอาที่หนึ่งแบบไม่แคมป์นะฮะ ไปได้ไปแล้วไปได้ไปแล้วไปได้ไปแล้วคนไปใส่เบิร์ดเออเออ บักได้ยิ่งมันเอาบักได้ก่อนสู บักนั่นอยู่บ้านไว้ เอาสองตัวนี้ละกันนะ อ๋ออยู่บ้าน L บ้าน L ตัวหนึ่ง พี่ไม่มีปืนชาร์จนะคะพี่ต้องหาทำเลดีๆ อืมนิดเดียว ไปไหนแล้ววะลงเนินไปแล้วเหรอ เจอแล้วหนึ่งตัวเฮ้ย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 ร้อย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  มาถึงหัวตายเลย เหลือตัวเดียวแล้วอยู่ไหน ตัวนู้นแน่ นั่นไงเห็นแล้ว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  พี่มีปืนชาร์จ พี่มีปืนชาร์จทุกคนทำไงดี ระเบิดหมดแล้ว
คิดถึงนะงับ
มันมีปืนชาร์จพี่ไม่มีปืนชาร์จ
สู้สู้นะคะ
สู้ครับ อ้ายังไม่ติดไอ้เหี้ย มันหิวยาว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยฟูบีบ ตาแรกของมือนะเนี่ยตาแรกนะเนี่ย ไม่อยากจะคุยเลยฮัลโหล สุดยอดไปเลยดู damage ยังไงอู้ damage สองพันเลยนะเก้า kill